ผิดกูฉลาดคนอื่นโง่คือถ้ามึงว่ากูโง่ แล้วมึงฉลาด ถ้าวันไหนกูฉลาดมึงก็ต้องโง่เพราะมึงต่างกับกูใช่ไหม ใช่ไม่ได้ ไม่มีแล้วครับใครจะโง่กว่าใครมนุษย์เกิดมามีสมองมีความคิดเท่ากันต้องเคารพความคิดผู้อื่น สิงคโปร์มันมี10 ล้านคนมันเจริญกว่าเรา60 กว่าล้านคนเพราะอะไรเพราะคนสิงคโปร์มันช่วยกันคิดทั้ง10 ล้านคนแต่คนไทย60 กว่าล้านคนคิดอยู่คนเดียว ใช่ไหมที่เหลือทำตาม ถูกไม่ถูก เขาไม่ให้เราคิดใช่ไหมใช่ แล้วถามบอกโด่งเปิดหมู่บ้าน 15,000 หมู่บ้านเนี่ย แล้วจะทำยังไงอ่ะตายงานใหญ่โตมีคนทำงาน20 กว่าคน 15,000 หมู่บ้าน 15,800 หมู่บ้าน แล้วมันจะหมุนยังไงกลไกมันจะหมุนยังไงโด่งมีแค่20 คนพรรคพวกเพื่อนฝูงมีแค่นี้ แล้วไปหมุน 10,000 ยังไง ไม่มีทาง นอกจากมันจะหมุนของมันเองใช่ไหม หมายความว่าแต่ละหมู่บ้านเป็นตัวของตัวเอง คิดเอง หาทางออกเองแก้ไขปัญหาเองส่วนเรามีแค่ตรงไหนติดเราจะเข้าไปช่วย พวกเราถึงเรียกว่าผมไม่ใช่แกนนำพี่น้อง พี่น้องไม่ใช่เด็กที่จะต้องให้ใครมานำ ต้องตื่นต้องคิดเองทำเองเพราะมันเป็นสิทธิของเราชีวิตเราเราต้องเลือกเองครับ แต่ที่ผ่านมาชีวิตพี่น้องมีโอกาสเลือกบ้างไหม ราคาข้าวเขายังกำหนดให้เลย ทั้งๆที่กูเป็นคนขายแท้ๆคนขายประเทศนี้แปลกครับกำหนดราคาเองไม่ได้ไอ้คนซื้อดันเป็นคนกำหนดราคาแปลกไหม เห็นไหม ชีวิตกำหนดเองได้ไหม เสร็จ เป็นเบี้ยล่างเขาตลอด ทีนี้ทำยังไงครับ ต่อไปนี้อยากเป็นประชาธิปไตยต้องกำหนดชีวิตของเราเอง ต้องรู้จักคำว่าพึ่งพาตัวเองอันดับแรกเลยนะพี่น้องนะเลิกขอ แล้วจงภูมิใจในความเป็นเจ้าของประเทศที่เท่าเทียมกันทั้งหมด เลิกขอยังไงพี่น้องเพียงแต่เราเลิกคิดที่จะขอเราจะเจอทางออกเสมอครับ ผมมาค้นพบว่าทางออกปัญหาต่างๆของหมู่บ้านที่เดินทางไปผมยึดหลักนี้ชาวบ้านขอผมไม่ให้ ผมไม่ทำให้หรอกครับผมบอกชาวบ้านทำเอง แล้วด้วยหลักการคิดแบบนี้เชื่อไหมครับว่าทุกปัญหามันแก้ได้หมดเลยนะตั้งแต่เดินทางมาเนี่ยทำงานกับอานนท์มา1 ปีไม่มีปัญหาไหนที่ชาวบ้านแก้เองไม่ได้เลย เพียงแต่คิดว่าจะแก้เองยังไงเริ่มต้นพึ่งพาตัวเองก่อนเพราะเมื่อไหร่เราขอเขาขอโด่งโด่งเอามาให้เสร็จพี่น้องวันหลังผมอยากให้พี่น้องทำอะไรพี่น้องก็ต้องทำ เวลาเลือกตั้งพี่น้องก็ต้องเลือกผม ใช่ไหมทั้งๆที่ผมไม่ใช่คนดี ใช่ไหมเพราะอะไรเป็นหนี้บุญคุณฝรั่งมันบอก nothing free in the world ไม่มีอะไรฟรีในโลกมันอยู่ที่พี่น้องจะจ่ายเป็นอะไรเท่านั้นแล้วที่น่ากลัวที่สุดคือขอแล้วยังไม่รู้ว่ากูต้องจ่ายอะไรอ่ะ เหมือนไปกินก๋วยเตี๋ยวยังไม่รู้ราคาเท่าไหร่อะครับพี่น้องกินเสร็จมันบอก500เป็นลมครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะขอต้องรู้ราคาบางทีจ่ายเป็นเงินบางทีจ่ายเป็นเสรีภาพ บางทีจ่ายเป็นคะแนนเสียงบางทีจ่ายเป็นหนทางของชีวิตที่เราลิขิตเองไม่ได้แบบนั้นแพงกว่าเงินอีก บางทีต้องจ่ายทั้งชีวิตครับ เพราะเป็นหนี้บุญคุณ ผมยกตัวอย่าง หมู่บ้านพิษณุโลก ถนนเนี่ยไม่ได้ลาดยางครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเราก็นั่งรถก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กคอเอียงเข้าไป พอไปถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านก็ขอเลยบอกว่าคุณน้อง ตอนนี้ผมประจำอยู่สำนักนายก ช่วยไปบอกคมนาคมให้หน่อยให้มาทำถนนให้หน่อยผมบอกไม่ให้อ่ะอ้าวทำไมเนี่ย บอกทำเอง ไปขอคมนาคมก็ทำไมเขาเป็นลูกน้องเรานะ เฮ้ยลูกน้องยังไงเขาเป็นเจ้านายไม่ใช่คมนาคมน่ะทั้งกระทรวงเลยเขากินเงินเดือนเราไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม นายกกินเงินเดือนใครพี่น้อง นายกเป็นลูกน้องเรา แล้วคมนาคมอ่ะทั้งกระทรวงอ่ะ ขนาดว่าตึกมันเรายังสร้างเลย เงินใครตึกกระทรวงคมนาคมก็เงินเราอีกแล้วนั่นมันลูกน้องเราไปขอมันทำไมใช้มันสิครับ ไม่ต้องขอแต่ใช้ต่อรองว่ามาแต่สุดท้าย บอกว่าไม่ขอได้ไหมทำเองได้ไหม หมู่บ้านที่พิษณุโลกบอกว่าทำยังไงเอ้ามีกี่คนแล้วเนี่ยถนนเส้นนี้เท่าไหร่เขาบอกไม่เกิน10 ล้านอ่ะ โอ้ทั้งหมู่บ้านมีประมาณ1,000 คน10 ล้านก็คนละหมื่นเองเป็นลมพร้อมกันทั้งหมู่บ้าน <laughs> ก็บอกว่าถ้า1,000 คนไม่พอ 2,000 พอไหม 2,000 คนพอไหมเห็นไหมว่าผมไม่ได้เรียกเงินเพิ่มนะ ผมไม่ได้ไปเอาเงินนะแต่ผมกำลังเพิ่มอะไรจำนวนคน สมมติว่า 1,000 คนคนละหมื่นถ้ามี 2,000 คนคนละ 5,000 ถ้ามี 3,000 คนคนละ 2,500 ถ้ามีล้านคนคนละ10 บาท เห็นไหม ยิ่งเยอะเงินยิ่ง น้อยลง แล้วถามว่าถ้าเราเอาตัวรอดแต่เฉพาะหมู่บ้านเดียวหมู่บ้านนี้ มี1,000 คน เหนื่อยยากครับ วันนี้พี่น้องต้องรู้จักคำนี้นะคำว่ากำไรเป็นคน ก่อนกำไรเป็นเงินอยากร่ำอยากรวยอยากมีชีวิตที่สมบูรณ์แข็งแรงพี่น้องต้องนึกถึงต้นมะม่วงก่อนลูกมะม่วง วันนี้พี่น้องหาเงินใช่ไหมมุ่งไปที่เงิน แต่เคยสนใจต้นเงินไหมต้นนี้มันออกมันเงินมันอยู่ที่ไหนครับพี่น้อง อย่างที่ผมบอกพอ 2,000 คนเหลือ 5,000 พอล้านคนเหลือ 10 บาทเงินมันอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่คน เหมือนต้นมะม่วงนะพี่น้อง อย่ามองที่ลูกมะม่วงวันนี้ฉลาดต้องมองที่ต้นมะม่วงธุรกิจการค้าสมัยใหม่พี่น้องรู้จักแอมเวย์ไหม แอมเวย์อ่ะมันเคยบอกให้ไปหาเงินไหม ธุรกิจเครือข่ายใครขายอยู่บ้างแอมเวย์กิฟฟลีน เคยไหมเอาสมาชิกทั้งหลายออกไปหาเงินบอกไหม ไปหาสมาชิกใช่ไม่ใช่ให้ออกไปหาสมาชิกของอย่าเพิ่งขายด้วยซ้ำให้ไปหาคนมาเห็นไหม พ่อค้าเขารู้ว่าต้นมะม่วงอยู่ที่ไหน แล้วมันหลอกให้เรามาเป็นต้นมะม่วงของมันเสร็จแล้วเราก็ออกผลให้มันกิน แล้วเรื่องอะไรเราต้องทำแบบนั้นครับ อยากรวยไหมพี่น้อง เอาดงบอกเดี๋ยวนี้รวยขึ้นทันที เอาไม่เอา พึ่งตัวเองคิดเนี่ยมีปัญหาปุ๊บทำยังไงเมื่อกี้โดงบอกกำไรเป็นคนใช่ไหม ผมบอกเดี๋ยวนี้รวยขึ้นทันทีคนละ10 บาท เวลารวยอ่ะไม่ใช่เอาแต่หา หา ตักน้ำใส่โอ่งกะว่าให้เต็มตุ่มตุ่มรั่วไม่ดูตักแทบตายเมื่อไหร่มันจะเต็ม คนรวยเวลาเขาคิดจะรวยเขาคิดจากประหยัดก่อน อยากรวยรายได้เท่าเดิมลดรายจ่ายก็รวยขึ้นทันทีใช่ไหมใช่ ใช่ไหม แล้วลดรายจ่ายมันง่ายกว่าหาไหม เคยกินเหล้า2 ขวดก็เหลือขวดหนึ่งเงินเหลือเริ่มรวยแล้วถ้าเลิกเลย รวยหนักทีนี้ ใช่ไหมใช่ ลองกลับไปดูไอ้รายจ่ายฟุ่มเฟือยในบ้านน่ะ อะไรมั่ง ลองลดดูที่เงินเหลือทันทีครับเคยคิดกันบ้างไหมมีแต่จะหาเงินหาเงินหาเงินไอ้พวกอามาตย์มันก็สอนไงสู้แล้วรวยสู้แล้วรวยขยันขยันเสร็จแล้วก็มันมาดูดตูดเราอีกทีไอ้เราขยันโกยใส่ปากมันเป็นพยาธิดูดอาหารไปแทนเราตกลงหากินจนแก่แล้วไม่รวยใครรวยอะพยาธิตัวบวมเลย เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราต้องตัดพยาธิก่อนใช่ไหม ถูกไม่ถูกก่อนจะหาใส่เข้าไปจะตักน้ำให้เต็มตุ่มต้องอุดตุ่มให้รั่วให้ไม่มีรูรั่วก่อนใช่ไม่ใช่ พี่น้องลองนึกสิเอาขยันตักตุ่มตักตุ่มตักตุ่มมันเอาสายยางต่อตุ่มไปบ้านมัน กูตักแทบตายตุ่มกูไม่เคยเต็มตุ่มบ้านมันเต็มเอาเต็มเอา นี่ไงพี่น้องเขาหลอกเรางั้นนะออกมาสู้แล้วรวยสู้แล้วรวยไม่เสมอไปแล้วครับ คนรวยคืออะไรรู้ไหม คนทำงานหนักรวยไหม คนทำงานเยอะรวยไหมผมบอกนะครับคนรวยคือคนทำงานน้อยรายได้เยอะครับ ทำนิดเดียวได้แค่นี้ครับรวยครับแต่ถ้าทำเยอะได้แค่นี้ทำให้ตายก็ไม่รวยครับใช่ไหมใช่ จริงๆแล้วคนขี้เกียจนั่นเองรวยครับ พอขี้เกียจไม่อยากทำคิดจะใช้คนอื่นทำพวกมันน่ะ แล้วมาหลอกเรา <laughs> ทำงานให้มันนะถือว่า มันนอนอยู่บ้านนี่มันทำอะไรล่ะ รวยเอารวยเอาเห็นไหม ถามว่าคนรวยกับเราใครเหนื่อยกัน <laughs> เอ้า ทีนี้ผมแนะนำพี่น้องนะลดรายจ่ายทำไง พี่น้อง ใช้ยาสีฟันกันไหม ใช้แฟบใช้บีทกันไหมใช้ใช่ไหม อุปโภคบริโภคใช้ไหมใช้ ทำไมเราไปซื้อทีละหลอดทีละกล่องแล้วครับ เดินไปซื้อทีละกล่องแล้วกล่องละ10 บาทเอาหันหน้าหากันสิครับแล้วตกลงกันว่าเอ้าตกลงว่าหมู่บ้านเรานี่จะใช้บีท ยี่ห้ออื่นเอายกมือใครใช้ยี่ห้อเดียวขอยี่ห้อเดียว ทำได้ไหมเสร็จแล้วก็ไปรวมกันซื้อทีเดียวเลย ใช่ไม่ได้เผลอๆโรงงานมันเอามาส่งที่หมู่บ้านเลย ใช่ไหมซื้อเลยบีท100 กล่อง1,000 กล่องมันรถมาขนเลยไม่ต้องผ่านร้านค้าพอมาถึงส่งราคาโรงงานเป็นไงถูกลงเปล่าถูกลงรายจ่ายลดไหมลดรวยไหม รวยขึ้นไหมอ้าว เห็นไหมลงพูดทีเดียวรวยเลยใช่ไหมไม่ได้โม้ นี่คือพลังของความสามัคคีพลังของประชาธิปไตยถ้าพี่น้องรวมกันได้นี่คือหลักการ ไม่ใช่มุ่งไปที่เงินแต่ต้องมุ่งที่ต้นมะม่วง ที่พูดทั้งหมดนี้จะนำเข้าเรื่องสหกรณ์ นี่คือหลักการที่สำคัญ สหกรณ์ต่อไปเปิดถ้าพี่น้องมุ่งเรื่องเงินเจ๊ง โกง แต่ความสามัคคี เห็นเรื่องส่วนตัวสำคัญกว่าเรื่องส่วนรวม ถ้าคนคิดแบบนี้ต่อให้มีกิ๊ก เป็นสมุดบัญชีมันก็ไม่โกงใช่ไหม ถ้ามันคิดเพื่อส่วนรวม ไอ้กิ๊กไปเป็นกิ๊กประธานเป็นอย่างที่อาดลว่าถ้ากิ๊กประธานใช่ไหมเป็นอะไร คนเก็บเงินอ่ะ เหรัญยิก กิ๊กเป็นเหรัญยิกประธานบอกเฮ้ยกิ๊กเว้ย ช่วยโกงมาให้ประธานหน่อยเว้ยกิ๊กบอกเอ้ยไอ้นี่เห็นแก่เงินเห็นแก่ตัวคบไม่ได้เลิก ถ้าสามัญสำนึกของคนเป็นแบบนี้ ต่อให้เอาเมียมาทำก็ไม่โกงเพราะเราจะยอมรับไม่ได้เลยสำหรับคนที่เห็นแก่ตัวเพียงคนเดียวในสังคมที่เห็นแก่ส่วนรวมเพราะคนคนนี้เมื่อมันมีคนหนึ่งโกงมันจะเป็นเชื้อโรคร้ายแพร่ลามไปทั่วจนแตกแยกกันหมดพังครับ ที่พูดทั้งหมด ก่อนจะเปิดสหกรณ์พี่น้องต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อน3 ข้อของประชาธิปไตยผม ไปขอคำปรึกษาท่านอธิบดี กรมพัฒนาสหกรณ์ ท่านสอนเราเรื่องนี้ครับ ท่านบอกว่าดีใจมากที่คนเสื้อแดงที่จะเปิดสหกรณ์แล้วทำไมต้องเปิดที่คนเสื้อแดง สหกรณ์ประชาชนพยายามจะเปิดมาแล้วนะครับเป็นเวลา 50-60 ปีไม่เชื่อถามอาจารย์หมอดู อาจารย์หมอเนี่ยเปิดสหกรณ์รุ่นแรกๆครับ เขากล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ในตอนนั้นพอเปิดสหกรณ์ปุ๊บ ทั้งๆที่สหกรณ์ในญี่ปุ่นโตประเทศประชาธิปไตยทุกที่มีสหกรณ์หมดแต่บ้านเราเปิดมันบอกเป็นคอมมิวนิสต์ เพราะอะไร เพราะมันน่ะ เป็นเผด็จการถ้าเรารวมกันแบบนี้มันเสร็จครับ ก็เลยกล่าวหาเป็นคอมมิวนิสต์ในยุคของคุณพ่อนะจะว่างๆคุณพ่อเล่าให้ฟัง เสร็จแล้ว เราต้องยึดหลักการของประชาธิปไตย3ข้อท่านอธิบดีกรมพัฒนาสหกรณ์บอกผมว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเสื้อแดงจะมารวมทำสหกรณ์ ท่านบอกว่าเป็นเพราะว่าเสื้อแดงเป็นกลุ่มคนที่มีประชาธิปไตยก้าวหน้าที่สุดในเสื้อทุกสี ดูจากการโดนยิงที่ราชประสงค์ได้ สามัคคีไหมที่ราชประสงค์ สามัคคีไหม พาราดอนภาพไหมครับ พี่น้องกันหมดเห็นไหมมาเหนือใต้อีสานไม่รู้จักกันเลย เอาของมาให้กินเดินผ่านให้กินเลยกลายเป็นพี่น้องกันทั่วทั้งราชประสงค์เป็นล้านๆคนตรงนั้น ใช่ไม่ใช่ พาราดอนภาพเห็นไหม เสมอภาคไหม โอ้พี่น้องครับผมไม่เคยเห็นชีวิตเศรษฐี มานั่งบนพื้นถนนกับคนจน นั่งอยู่ด้วยกันคละกันไม่รู้ใครรวยใครจนครับ เกลือกันอยู่นั่นนะบางทีนอนข้างถนนไอ้คนรวยก็เอาเงินมาบริจาค แต่ถ้าเสื้อเหลืองมันไม่มาเพราะนั้นมันไม่มีประชาธิปไตย แต่คนเสื้อแดงที่เป็นคนรวยเขามีหัวใจให้แล้วคิดเป็นภาพเอาเงินมาให้พี่น้องไม่มีเงินออกแรงช่วยกันเห็นไหม เสมอภาค สุดท้ายมีเสรีภาพไหม เรามาสู้เพื่ออะไรครับวันนั้นที่ราชประสงค์ การปฏิวัติคุณทักษิณรัฐประหารคุณทักษิณวันนั้น ไม่ใช่เป็นการรัฐประหารรัฐบาลทักษิณนะครับ แต่เป็นการช่วงชิงเสรีภาพและสิทธิของประชาชนไทยทั่วทั้งประเทศใช่ไม่ใช่ เพราะคุณทักษิณนั้นเราใช้สิทธิ์ของเราเลือกตั้งเข้าไปแล้วมึงมาจากไหนอยู่ดีๆมึงบอกไม่เอาล้มโต๊ะล้มกระดานเอาอย่างนี้มึงไม่เห็นแก่สิทธิของกูเลย ไอ้คนที่มาบอกเรียกร้องให้รัฐประหารวันนี้นะครับขอให้หุบปาก คิดบ้างว่าประชาชนไทยที่เขาเลือกนายกปูมาวันนี้ คุณคิดถึงสิทธิเขาบ้าง ถ้าคุณไม่คิดถึงสิทธิเขาคิดถึงแต่ความคิดตัวเองกูบอกว่ามึงนั่นแหละฮิตเลอร์ไม่ต้องไปด่าทักษิณว่าฮิตเลอร์ครับ ไอ้คนพวกนี้มันงง คนพวกนี้นะผมจะเล่านิทานให้ฟัง นิทานฤาษีเลี้ยงตะกรวด การละครั้งหนึ่งฤาษี เขาเลี้ยงมังกรครับฤาษีเอาไว้ใช้งานเอาไว้อะไรมังกรมีตะกรวดมีไข่ตะกรวดออกมาฟักให้ฤาษีเลี้ยงหนึ่งตัวครับ พอฟักออกมาเป็นตะกรวดเบื้อพอมันโตขึ้นมาถามว่า คุณตาคุณตา ผมคือตัวอะไร คุณตาก็มองแล้วสงสารจะบอกมึงตะกรวดก็กลัวมึงจะเป็นปมด้อย ฤาษีก็บอกว่ามึงละมังกรพอเท่านั้นแหละครับไอ้ตะกรวดเนี่ยนะครับมันจะเดินไปสอนมังกรทั่วเลยครับไปมึงมีปีกไม่ใช่มังกรต้องแลบลิ้นสองแฉกแบบกูเนี่ยเขาเรียกมังกร มึงลงมาห้ามบินให้มาเดินมึงกูดิกูที่แหละมังกร วันนี้ผมบอกไอ้คนที่เรียกร้องรัฐประหารและเรียกคุณทักษิณว่าฮิตเลอร์นั่นนะ ผมบอกว่า ขอให้รู้ตัวไว้บ้างว่ามึงอะตะกรวดนะครับไม่ใช่มังกร ปาฏิหาริย์เจ๊กลิ้ม ของก็แรงจริงๆ อ้าว เพราะฉะนั้นพี่น้องเสื้อแดงมีทั้ง3ข้อเห็นไหม การเปิดสหกรณ์ผมกังวลมากเดี๋ยวพี่น้องจะมุ่งไปแต่ความ เงินทองความร่ำรวย สุดท้ายถ้ามุ่งแบบนั้นเป็นไงครับ ในที่สุดก็จะเห็นแก่ตัว มีคนรวยมันก็ต้องมีคนจนรวยมากเงินมันมีเท่านี้แหละทั้งประเทศไทยมี10 บาทสมมติ มีคนเอาไป9 บาทอีกบาทนึงก็เหลือเพื่อนแบ่งกันไม่พอ ใช่ไหม มันต้องไปพร้อมๆกันครับ ฝากหลักการ3ข้อนี้ไว้สำหรับเรื่องของหมู่บ้านเสื้อแดง ถึงมีคำตอบว่า เปิดสหกรณ์ได้เลยไหมโดยไม่เปิดหมู่บ้านเสื้อแดงบอกไม่ได้ ต้องเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงก่อน แล้วเดี๋ยวคนเสื้อแดงมารวมกันเป็นก้อนปุ๊บเปิดสหกรณ์ปั๊บ ประชาธิปไตยเดินหน้าสหกรณ์แข็งแรงเสื้อเหลืองเสื้อขาวจะเข้าเชิญครับเราไม่ว่า แต่องค์กรต้องแข็งแรงแล้วระบบต้องแข็งแรงแล้วสังคมประชาธิปไตยต้องเกิดแล้วครับพี่น้องแล้วสหกรณ์จะก้าวไกลแล้วผมฝากว่าสหกรณ์วันนี้มันไม่ใช่ของผมหรือของใครถ้าพี่น้องเปิดกันได้ มันคือความสุขความสบายของพี่น้องไม่ใช่แค่วันนี้ของลูกของหลานในอนาคตอีกยาวไกลครับเพราะฉะนั้น จงมองเห็นประโยชน์ส่วนรวมที่จะได้และสะท้อนกลับมาสู่ประโยชน์ส่วนตัวในภายหลัง ฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับ ครับ